Kia Carnival นะครับติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอากล่องไปวางบนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็น Thule Motion xt xl นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถเปิดได้สองด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ตัวคานนะครับรับน้ำหนักได้ร้อยกิโลมีกุญแจล็อกกันหายเช่นเดียวกันนะครับ ตัวกล่องเป็น black glossy มันเงา เปิดได้สองด้านตรงนี้ใช้การกดในการเปิดนะครับ โอเค เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมสำหรับ Kia Carnival ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ขอบคุณครับ